มาไลฟ์แบบไม่ต้อง ไม่ได้เรียกแขก ว่างปุ๊บก็ไลฟ์เลยเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะมา แชร์นะคะ วิธีการในการที่เราอาจจะคำนวณว่า ที่เราทำอยู่ตอนเนี้ย เราควรจะต้อง แก้ตรงไหนนะ โอเค วันนี้นะคะไปสอน เป็นคลาสทำเพจ อ่าคลาสทำเพจอ่าทำเพจทำคอนเทนต์แล้วก็มีโบนัสให้ด้วยก็คือยิง ad ได้ยินเสียงไหมคะแหบเสียงแหบเลย สอนตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงเย็น สิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ลูกค้าก็น่ารักมากนะคะ เดินทางมา ฟังวันนี้นะคะสองท่าน เอาเป็นว่า มีหลายคนนะคะที่ทักเข้ามาถามว่า ทำยังไงดีตอนนี้ไม่รู้จะแก้ตรงไหนดี อาจจะมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นนะคะว่าเป็นเพราะว่าเราทำเพจผิดวิธีหรือเปล่า หรือว่าเรายิงแอด ผิดหรือเปล่า หรือว่าเราทำคอนเทนต์ผิดหรือเปล่า หรือว่า เราปิดการขายไม่ดีหรือเปล่า คือไม่รู้เลยใช่ไหมคะว่าจะต้องแก้ตรงไหนดีนะคะ วันนี้ปุ๊กก็มีเคล็ดลับง่ายๆนะคะ มาแชร์ว่าเราสามารถที่จะเช็ค ผลการทำงานหรือว่าเช็คเพจของเรานะคะว่าที่เราทำอยู่เนี่ยมันถูกทางแล้วหรือยัง หรือว่ามันจะต้องแก้ตรงไหน <coughs> จะได้แก้ถูกนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องเช็คมีตัวเลขอะไรบ้างนะคะ ที่เราจะต้องเช็คก่อนเลย ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของการยิงแอดโฆษณา หรือ ทำเพจหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าพื้นฐานของการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ย คุณสามารถที่จะ ขายโดยการที่ลงทุนก็ได้ ลงทุนในที่นี้ก็คือยิงแอดโฆษณานั่นแหละ หรือว่า เราจะทำด้วยวิธีการแบบออร์แกนิก แชร์หาคนมากด ไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะติดปัญหาตรงที่ว่า ทำมาหมดทุกวิถีทางแล้ว มีลูกค้าเกิดขึ้นแล้ว มียอดสั่งซื้อแล้ว แต่อยากจะให้ยอดเนี่ยมันเติบโตมากกว่านี้นะคะ ควรจะต้องเข้าไปเช็คข้อมูลตรงไหน เราถึงจะสามารถแก้ ได้ถูกวิธีนะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์แล้วกันเนาะจากการที่ปุ๊กทำเพจของตัวเองมานะคะ ทำให้ตัวเองเนี่ยมียอดขายอะค่ะคือว่ามีผลกำไรเกิดขึ้นเนี่ยหลักแสนบาทต่อเดือนนะคะ ก็ใช้วิธีการไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ step แรกนะคะก็ต้องอ่าเริ่มต้นจาก การที่เราอะค่ะต้องเช็คก่อนว่าเราทำคอนเทนต์ทุกวันถูกไหมคะอ่ามันจะมีตัวเลขอะไรบ้างที่เราจะต้องเช็คหนึ่งคือผู้ติดตามเพจนะคะ ต้องเช็คผู้ติดตามผู้ติดตามเพจก่อนเลยว่าเรามีผู้ติดตามเพจเท่าไหร่นะคะ แล้วลอง อทำคอนเทนต์ในหลายๆรูปแบบหลายๆแนว อย่าไปยึดกรอบแค่ว่า ทำตามในสิ่งที่ตัวเองรู้ไม่ใช่นะคะ คุณต้องวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายก่อนว่าเพจของคุณอ่ะมันมีกลุ่มเป้าหมายเนี่ยคือใครนะคะ เดี๋ยวเรื่องของกลุ่มเป้าหมายเดี๋ยวปุ๊กอาจจะมาทำเป็น ไลฟ์แยกต่างหากเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้ไว้ก่อนละกันว่า คุณจะต้องรู้ก่อนว่าตัวเลขของเพจคุณนะคะ มี ผู้ติดตามหรือว่าคนที่กดติดตามเพจเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ สมมุติละกันนะคะ มีคนติดตามเพจเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คน ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีบางคนบอกเยอะไป <laughs> โอเค เอาเป็น หนึ่งพัน คนละกันนะคะ เริ่มต้นเนาะ หนึ่งพัน คน คุณก็ต้องนะคะ เริ่มต้นจากการที่วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายออกมานะคะ ว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหนนะคะหนึ่งมีช่วงอายุเท่าไหร่ อ่ามีพฤติกรรมนะคะ การ พฤติกรรม ไลฟ์สไตล์นะคะของเขาเนี่ยเป็นคนแบบไหนเป็นคนกลุ่มไหนนะคะ อาชีพอะไรนะคะ วิเคราะห์ออกมาเสร็จปุ๊บก็ทำคอนเทนต์ขึ้นมาใช่ไหมคะ ทีนี้ทำคอนเทนต์ขึ้นมา คอนเทนต์ก็ประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่งคอนเทนต์ประกอบไปด้วย เนื้อหาใช่ไหมคะอ่าเป็นตัวแคปชั่นเนื้อหาเนาะ สองก็คือเป็นภาพใช่ไหมคะ ภาพอ่าวิดีโอ ภาพนิ่งวิดีโออัลบั้มภาพอัลบั้ม อ่ามีหลากหลายรูปแบบเลยใช่ไหมคะการทำคอนเทนต์เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราค่ะลอง test นะคะโดยการที่ โพสต์อ่าลงไปนะคะติดต่อกันเป็นประจำทุกวันนะคะอย่างน้อยวันละหนึ่งโพสต์นะคะในช่วงเวลาที่ ใกล้เคียงกันหรือว่าช่วงเวลาเดียวกันก็ได้นะคะแล้วก็ทำแบบนี้ค่ะติดต่อกันสักระยะหนึ่งสักระยะหนึ่งหมายความว่าอะไรสักหนึ่งสัปดาห์ อ่าหรืออ่าเริ่มต้นทำแบบนี้เสร็จปุ๊บลองมาวิเคราะห์ดูก่อนว่ามีคนที่เข้ามาดูเพจของคุณนะคะ กี่คนนะคะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ นี่โห ดีเลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดีเลยนะก็คือ หนึ่งร้อย คนใช่ไหมคะที่เข้ามาดูเพจ <coughs> หรือว่าเริ่มต้นสตาร์ทสักแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าดีแล้วนะคะ อ่าก็ต้องไปดูก่อนว่าคนที่เข้ามากดถูกใจเพจเราหรือว่าติดตามเพจเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะแล้วไปดูเปอร์เซ็นต์ของ engagement นะคะคนที่เข้ามามีส่วนร่วมกับเพจเราว่าถึงห้าหรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าถึง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคค่ะผ่านฉลุยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ถึงนะคะเช่น หนึ่งพัน คนต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่คะหนึ่งร้อยใช่ไหมคะต้องมีประมาณหนึ่งร้อยคน ที่เข้ามาดูทุกวันแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงทำยังไงนะคะก็เข้าไปแก้ ตรงนี้ค่ะที่เป็นจุดแก้ก็คืออ่าวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายโอเคแล้วเรา fix ไว้แล้วว่าประมาณเท่าไหร่เราก็ไปแก้ตรงคอนเทนต์คอนเทนต์มีสองส่วนส่วนแรกคือเนื้อหาใช่ไหมคะส่วนที่สองก็คือภาพเสียง ภาพเสียงวิดีโอหรือภาพวิดีโอภาพอัลบั้มพวกนี้ค่ะก็เข้าไปแก้นะคะเสร็จปุ๊บก็ลองเช็คอีกว่ามันดีขึ้นหรือยังนะคะเช็คจนกว่าตัวเลขที่เป็น engagement จะเพิ่มขึ้นนะคะพอมันเริ่มเพิ่มขึ้นเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์ต่อ step ต่อไปนะคะเนี่ยอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเราวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราว่าเราทำดีแล้วนะทำดีมากแล้วด้วยน่าสนใจมากด้วยนะคะถ้าเรามั่นใจว่ามันน่าสนใจมากเราทำโอเคแล้วเพื่อนก็บอกว่าดีคนรอบข้างก็บอกว่าดีตัวเราเองก็ชอบด้วยนะคะก็ให้เรานะคะ ทำการ boost โฆษณา หรือว่า กดโปรโมทโพสต์นั่นเองนะคะโปรโมทโพสต์เสร็จปุ๊บยอด engagement ตรงนี้ค่ะจะต้องเพิ่มขึ้นนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องเพิ่มขึ้นนะคะอ่ะมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถึงจะโอเคนะถ้าเกิดว่าโปรโมทโพสต์โฆษณาไปเสร็จเรียบร้อยเสร็จก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะอันนี้แน่นอนแล้วล่ะว่าจะต้องไปแก้ที่คอนเทนต์นะคะหรือว่าตัวเนื้อหาหรือว่าตัวภาพนะคะที่ใช้สื่อสารออกไปหรืออาอาจจะลองเปลี่ยนจากภาพนิ่งเป็นภาพเคลื่อนไหวดูหรือว่าลองเปลี่ยนจากภาพเคลื่อนไหวเป็นภาพอัลบั้มดูที่แบบมีให้คลิกหลายๆโพสต์นะคะหรือถ้ามันยังไม่ดีขึ้นอีกนะคะก็ลองไลฟ์สดดูนะคะ ถ้ายังเงียบอีกโอเคคราวนี้ละค่ะเราต้องไปดูนะคะการโปรโมทโฆษณาของเรา อ่ะโปรโมทโพสต์ของเราคุณภาพการโปรโมทโฆษณาของเราเป็นยังไงบ้างนะคะถ้าเกิดว่าเราไปโปรโมทโฆษณานะคะเราก็ต้องเช็คอะไรบ้างมีตัวเลขที่ต้องเช็คหนึ่ง โปรโมทนะคะโฆษณาต้องดูก่อนว่าเราโปรโมทไปกี่บาท อ่าโปรโมทไปกี่บาทนะคะตัวโฆษณามีสอง สองแคมเปญใช่ไหมคะแคมเปญอ่าการมีส่วนร่วม อ่าก็คือ ดึง engagement นะคะสองก็คือแคมเปญของข้อความ ให้คนทักข้อความเข้ามา หลักๆก็ทั่วๆไปอาจจะยิงอยู่แค่สองแคมเปญนี้เนาะ ซึ่งก็ต้องไปดูก่อนค่ะว่าเรายิงโฆษณาไปกี่บาทนะคะ engagement นะคะที่ได้เพิ่มเข้ามาก็คือตัวการมีส่วนร่วมเนี่ย อ่า มันจะมีค่าเฉลี่ยให้เนาะ มันจะมีตัวโฆษณาที่มันประมวลผลให้อยู่แล้วนะคะว่า การมีส่วนร่วมเนี่ยกี่บาทได้กี่ กี่ engagement นะคะ กี่กี่คนที่เข้ามามีส่วนร่วม สมมุติว่าเราโปรโมทไปห้าสิบบาทนะคะ เราโปรโมทไปห้าสิบบาท มีคนเข้ามาดูเพจเรา แปดร้อยอ่ะก็เอาแปดร้อยไปหารห้าสิบจริงๆ Facebook มันคิดให้เราอยู่แล้วเนาะอืมแสดงว่าหนึ่งบาทนะคะเราจะสามารถมีคนที่เข้ามาดูเพจเรานะคะทั้งหมดเนี่ยสิบหกคนอยู่ในตัวเลขที่เราโอเคหรือเปล่าเราพอใจหรือเปล่านะคะอันเนี้ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราต้องเข้าไปสังเกตนะคะว่าเรายิงแอดไปกี่บาทแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างอย่างที่สองนะคะก็คือเรายิงไปกี่บาทแล้วมีคนทักข้อความมาหาเรากี่คนนะคะถ้าเกิดว่าเรายิงแอดโฆษณาไปสมมุติเนาะยิงไป หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทมีคนทักโฆษณาเข้ามา มีคนทักโฆษณาเข้ามายี่สิบข้อความหรือว่ามีคนที่ทักเข้ามายี่สิบคนเท่ากับว่าเราใช้แอดโฆษณาตัวนี้ค่ะอยู่ที่ข้อความละห้าสิบบาทถูกไหมคะ ข้อความละห้าสิบบาทได้ยี่สิบคน อ่ะ ทีเนี้ยเราก็ต้องไปดูอีกนะคะว่าในยี่สิบคนเนี้ยค่ะที่เขาทักข้อความหาเราเราปิดการขาย ปิดการขาย อ่ะก็คือคุยกับลูกค้าค่ะแล้วลูกค้ามีการสั่งซื้อโอนเงินจริงนะคะโอนเงินจริงให้กับเราเนี่ยกี่คน อ่ากี่คนไม่พอนะคะเพราะบางทีคือเราต้องมาคำนวณเรื่องของกำไรด้วยเนาะว่าเรายิงโฆษณาไปมันคุ้มไหมนะคะกี่คนเนี่ยเราต้องไปดูตัวสินค้าของเราก่อนนะคะว่าสินค้าของเราราคาเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าสินค้าของเราราคาต่ำนะคะเช่นราคาอยู่ที่หลักหน่วย อ่าหลักแบบเจ็ดสิบเก้าบาทแปดสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทแต่เราทำข้อความละห้าสิบบาทคุ้มไหมคะ ก็ไม่คุ้มเพราะฉะนั้นเราต้องไปแก้ตรงไหนคะไปแก้ที่ตัวกลุ่มเป้าหมายที่เรายิงโฆษณา อ่ะเราไปแก้ที่ตัวกลุ่มเป้าหมายที่เรายิงโฆษณานะคะไปแก้กลุ่มเป้าหมายตรงนั้นเพื่อลดคอร์สลงมาก็คือลดอ่าตัวที่เราจะต้องจ่ายตังไปต่อหนึ่งข้อความอะค่ะให้ต่ำกว่าห้าสิบบาท แต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่เรามีสินค้านะคะราคา อยู่ในเกณฑ์ที่อ่าเรารับได้กับต้นทุนที่เราจ่ายไปนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าห้าสิบบาทเราขายสินค้าราคา สองพัน คุ้มไหมคะ สองพัน บาทอ่า สองพัน บาทเสร็จปุ๊บเราเอ่อเราโยนแอดค่าแอดโฆษณาไปได้ข้อความละห้าสิบบาทห้าสิบบาทเนี้ยเราปิดการขายได้ยอดเงินมาเท่าไหร่ปิดการขายได้กี่คนนะคะสมมติว่าเราปิดการขายได้มียี่สิบข้อความเราปิดการขายได้หนึ่งคน อ่าเราปิดการขายได้หนึ่งคน เท่ากับว่าอะไรคะ เราเสียค่าโฆษณาไป หนึ่งพัน บาท เราเสียค่าโฆษณาไป หนึ่งพัน บาท ได้เงินกลับมา สองพัน ตามทันไหมคะ ได้เงินกลับมา สองพัน โอเค ถ้าเราได้เงินกลับมา สองพัน แต่เราเสียค่าโฆษณาไป หนึ่งพัน บาทคุ้มไหมคะ ไม่คุ้ม ทีเนี้ยพอไม่คุ้มเสร็จปุ๊บเราต้องไปแก้ตรงไหน ไปแก้กลุ่มเป้าหมายไหมคะ ก็กลุ่มเป้าหมายไม่ได้แย่มากนะ มีข้อความละห้าสิบ บาท มีทักมา ยี่สิบ คน แสดงว่าเราจะต้องไปแก้ที่ตรงไหนคะ คอนเทนต์ไหมคะ โฆษณาไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เราต้องกลับไปแก้ที่การปิดการขายหรือไปคุยกับเซลล์อ่ะคนที่ทำหน้าที่เป็น seller ขายสินค้าตัวนี้นะคะ ว่าคุณปิดยังไง ขั้นตอน step การปิดเป็นยังไง คุยอะไรกับลูกค้าก่อน ลูกค้าทักเข้ามาถามว่าราคาเท่าไหร่คุณตอบโป้งไปเลยหรือเปล่า หรือมีเทคนิคอะไรบ้างในการที่จะคุยกับลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อนะคะ เพื่อลดสถิติตรงนี้ค่ะทำสถิติตรงนี้ให้ดีขึ้นจาก ยี่สิบ คน คุณควรอาจจะต้องปิดให้ได้อย่างน้อยๆ สักอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เอ่อหรือว่าไม่ต้องถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบเเชี่ยวชาญมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราพัฒนา skill ตรงนี้ได้ดีไหมคะ ดีนะ เราสามารถที่จะทำยอดหรือว่าทำกำไรตรงนี้ค่ะ ได้มากขึ้นนะคะ จากการที่เราเนี่ยทำทุกอย่างมาถูกและเนื้อหาคอนเทนต์ดีภาพดีทำโฆษณาโปรโมทตรงกลุ่มเป้าหมายยิงโฆษณาดี มีลูกค้าทักเข้ามา แต่อะไรคะ อย่าตกม้าตาย เพราะปิดการขายไม่ดีนะคะ อย่าลืมว่าวันนี้ค่ะ ทุกอย่างคือการที่เราจะต้องทำสคริปต์นะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย ก็ต้องมีการทำสคริปต์ขึ้นมาก่อนว่าเราจะวิเคราะห์ใครอะไรยังไง อาจจะทำคอนเทนต์เราจะทำเนื้อหาอะไรภาพอะไรธีมแบบไหนอ่าหรือว่าเราจะทำใน way ไหน วิธีการแบบไหนในการนำเสนอถูกไหมคะ หรือว่าการโปรโมทโฆษณาโปรโปรโมทโพสต์อะค่ะ การทำโฆษณา คุณก็ต้องมีสคริปต์นะคะ ที่จะต้องเขียนออกมาก่อนเลยว่า กลุ่มเป้าหมายของเราคือช่วงอายุเท่าไหร่ เป็นเพศไหน การศึกษาเกี่ยวไหม พฤติกรรมเกี่ยวไหม ไลฟ์สไตล์เกี่ยวไหมอ่า แล้วก็คนที่จะต้องมาสั่งซื้อสินค้าของเราเนี่ย เขาต้องเป็นคนกลุ่มไหนชอบช้อปปิ้งออนไลน์หรือเปล่า เล่นอินเทอร์เน็ตเป็นประจำใช่ไหม หรือมีลูกแล้ว หรือต้องเรียนจบการศึกษาอะไร อยู่ในพื้นที่ไหน ทุกอย่างค่ะ จะต้องมีสคริปต์นะคะ หรือว่าจะต้องมีแบบแผนในเรื่องของการเขียนรายละเอียดทั้งหมดออกมาก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอ่อแล้วเราถึงจะรู้ว่าปัญหาที่แท้จริงของเราเนี่ยในการเพิ่มยอดเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นไลฟ์สั้นๆเนาะอ่าเป็นเทคนิควิธีการง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบไลฟ์นี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดนะคะ ที่ลงลึกกว่านี้อีกในคอร์สออนไลน์นะคะ ที่บุ๊กกำลังจะเปิดในเดือนพฤศจิกาพฤศจิกายนนี้นะ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่สนใจนะคะ แอดไลน์มาเลยนะคะ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะ เป็นคอร์สฟรีนะคะ จะสอนทุกเทคนิคเลยนะคะ ตั้งแต่การเปิดเพจจนเริ่มต้นรับเงินจากลูกค้าคนแรกค่ะ บ๊ายบาย